อุ้ย พี่น้อง เห็นบ่บาดเนี่ย นี่ มีโตครับ มีโตหลังนี่ โอ้ ตึงอยู่ครับ ตึงอยู่ โอ้ย มีอยู่ มีโต มีโตพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้อง พ้อกันอีกแล้วกับบ่าวอีสานหากินบ่หมาน มื้อนี้ยามแลงสิพามาใส่กับเหล็กนี่ครับพี่น้อง กับเก่าได้ 2 ปีแล้วล่ะ ลองมาใส่หมายข้างทางพี่น้อง นี่ครับ ข้างทาง ตรงนี้เป็นป่าปาล์มนะครับ ป่าปาล์มของเขาเจ้าใส่หมายข้างทาง ที่ผมมาใส่นี่ เพราะว่าเมื่อนั้นผมลองเอาเข้านะครับ เอาเข้านี่แหละมาวาง นี่ เข้าก็เห็นไหมพี่น้อง ครับ สูตรอมตะ ห้ำแกบเราจะลองเอามาวางพี่น้อง นี่ครับ ลองเอาวางไว้สองกล่อง นี่ เบิ่งร่องรอยพี่น้อง โอ้ เสียงรถดังจักหน่อยเด้อ นี่ครับ นี่ ขี้นะครับนี่ ขี้หนู น่าจะเป็นหนูคั่วนะครับนี่ ผมลองเอาเข้ามาวางถิ่มไว้ เพราะว่ามื้อนั้นผมมาสั่นตอก เห็นโตครับ แต่ว่ามันตื่น มันตื่นเสียงรถแหน่ เสียงไฟแหน่นะครับพี่น้อง เพราะว่าหมายข้างทางครับ หมายข้างถนน แต่ว่านี่ครับ เป็นป่าใหญ่ เดี๋ยวทดลอง เดี๋ยวผมไปได้ใส่เบิ่งก่อนนะพี่น้อง เดี๋ยวมันจะค่ำ นี่ก็เพิ่งเลิกงานมา ไป พ้อกันครับพี่น้อง นะ การวางนี่แล้วแต่คนสิถนัดเด้อครับพี่น้อง สูตรไผสูตรมันเด้อครับ อันนี้ของผมนี่วางใส่ประมาณนี้แหละครับ กะว่าให้เขามาเหยียบ ให้หนูมาเหยียบนะครับ นี่ นี่ผมประมาณนี้นะครับ กะว่ามามันจะได้มาเหยียบตรงนี้ เหยียบ เพราะว่าทางมันแล่นลงมานะครับ ที่ว่าผมได้ย้ายเขาไว้นะครับ ขี้หลายอยู่ครับ ไปลุ้นกันพี่น้อง โอ้ย หนาคักพี่น้อง ซั่วผมจะเปิดบ่ได้ครับ เดี๋ยว โอ้ย หนาคักหนาเนี่ยกระดอกกระเดีย เบิ่งครับ นี่ โอ้ เห็นรอยกัดหญ้าเขียวๆ บ่พี่น้อง ใหม่ๆ ครับ โอ้ย ป่าหนา ป่าหนา เอา หนาก็ใส่กันไว้นี่ละ เผื่อมีตัว หนึ่ง นี่สูตรอมตะพี่น้อง เอา ใส่มันลงไป เอา สูตรไผสูตรมันพี่น้อง เอา เดี๋ยวขอเวลาใส่กับก่อนพี่น้อง นี่ สูตรบ่าวอีสานพี่น้อง สูตรบ่าวอีสานหากินบ่หมาน ใส่ไว้นี่ละ มันแล่นไกลไปไกลมาก็ต้องได้กินข้าว มันต้องมากินละ ไป ต่อไป โอ้ ใส่เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง ใส่พึ่งแล้วครับ ค่ำพอดีเลย หมายข้างทางพี่น้อง ใส่จากเสาไฟนี่นะครับนี่ เสานี้ต้นแรกหนึ่ง นับไปนำข้างครับพี่น้อง สอง สาม สี่ ห้า ห้าเสาไฟครับพี่น้อง หมายข้างทาง ใส่เสร็จค่ำพอดี ป่าหญ้า โอ้ เกือบบ่แล้ว 21 22 หลังครับ กับเหล็ก บ่าวอีสานได้ใส่ไว้ ทางซ้ายนี่เป็นสวนปาล์มนะพี่น้อง ป่าปาล์ม หมายข้างถนน ไป ค่อยมาลุ้นกันมื้อแลงพี่น้อง ว่าสิมีโตให้เฮาเบิ่งบ่ สวัสดีครับ มายามนำกันรอบแลงครับพี่น้อง มาลุ้นกันหลังแรกพี่น้อง พุ้นละ ยาวไปสุดพุ้นละ ยามคืนพี่น้อง รอบแรกพี่น้อง หลังนี้บ่มีโตครับ ไป ต่อไปครับ ลุ้นกันรอบค่ำๆ เบิ่งหลังนี้ ใช่ไหม บ่มีโตครับพี่น้อง หลังนี้ ไป ใส่ไว้ใส่แน่ละเหรอ โอ้ มันละค่ำ บ่าวอีสานหาพี่น้อง พี่น้องมันนี่ จักเจ้าของหมายไว้ใส่ในวันค่ำล่ะ มา นี่หลังหนึ่ง โอ้ย มีแต่ฮอยขวดพี่น้อง ตับบ่ดีครับ ไป ค่อยมาแปลงมันเอา เสียแน่ละเหรอ นี่หลังหนึ่ง อุ้ย พี่น้อง เห็นบ่บานเนี่ย นี่ มีโตครับ มีโตหลังนี่ โอ้ จะเข้า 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 เดี๋ยวขอเวลาปลดกับก่อนเด้อ จะเข้าพี่น้อง มาผู้เดียว ถ่ายผู้เดียวลำบาก จะเข้าเด้อ พี่น้อง เข้ากลางโตเลยครับ มาแล้ว เฮ้ย กับเก่านะครับ กับเก่า กับเก่า 2 ปี แต่ว่ามีคุณภาพคือเก่า นี่ครับ ของบ่าวอีสาน นี่ครับ ตัวหนึ่ง ถือว่างามอยู่เด้อพี่น้อง หมายข้างทางรอบแลงครับ ไซส์กะพอประมาณ หางกะใกล้เคียงกันอยู่ก้อยครับ กับเก่าครับพี่น้อง นี่ 2 ปีแล้วนี่ แต่คุณภาพยังเหมือนเดิม เนี่ย ไป ต่อกันครับพี่น้อง ไป ต่อกันครับพี่น้อง หลังจากได้ผลงานมาแต้มหนึ่ง นี่ครับ นะ ลุ้นไปกัน บ่มีฮอยเคลียร์เลยครับ บ่ลั่นเลย หลังนี้คือกันครับ บ่ลั่น โอ้ย ตอนแลงผมบ่เห็นครับพี่น้อง บัดใดมันขวย นี่ครับ ขวยมันขวดมา บ่แลงเนี่ย ฟ้าวใส่ได้กลับพี่น้อง บ่ได้สังเกตเบิ่งขวยเลย ย่านมันค่ำก่อน แต่บัดนี้ก็ยังค่ำอยู่ มืดพอดีเลย ไปครับ ต่อ บ่ลั่นครับ หลังนี้ หลังนี้ต่อครับ เจ้าของหมายไว้ก็หลงก็มี โอ้ย อีกแล้วพี่น้อง เบิ่งครับ มีแต้มอีกแล้วนะครับ มีแต้มอีกแล้วนะครับ พี่น้อง โอ้ย หนูคั่วครับพี่น้อง ตัวนี้ เดี๋ยวขอเวลาปลดจักคราวก่อนพี่น้อง แต้มที่สองครับพี่น้อง เป็นหนูคั่วครับ แม่นคือผมว่าอีหลี ขี้หนูคั่วครับ ที่ว่าวังมาใส่ใหม่ๆ วังแลงนี่ ไป สองแต้มครับ ยามไปเรื่อยๆ ครับ ยามอยู่ทุกพี่น้อง บ่ดีดครับพี่น้อง บ่ดีดพี่น้อง สรุปครับพี่น้อง ยามมาเหมือนละ ได้หนูอยู่สองโตนี่นะครับ รอบแลง เป็นหนูคั่วตัวหนึ่งนะครับ เป็นหนูคั่วตัวหนึ่ง หนูพุก หนูรุ่น พอดีงามอีกตัวหนึ่งครับ ยามรอบแลงได้สองตัว ก็ถือว่าหมานอยู่ดอกครับพี่น้อง พอได้อยู่พอได้กิน เดี๋ยวมาลุ้นนำกันอีกมื้ออื่นเช้านะครับ ว่ามันสิมีโตเฮาอีกบ่ มื้ออื่นมันสิมีจักแต้มบ่ มาลุ้นกันมื้ออื่นเช้าครับพี่น้อง ไป มื้อนี้ก็พอแค่นี้ละ ค่ำแล้ว มืด มาครับพี่น้อง ยามกลับกันนำบรรยากาศยามมื้อเช้าครับ บรรยากาศเช้าๆ เลยพี่น้อง เอา มาลุ้นกลับกัน มื้อคืนนี่ก็ยามไปแล้ว ได้ผลงานอยู่สองตัวเลยพี่น้อง มื้อนี้มายามรอบเช้า มันสิมีโตให้เฮาบ่มื้อนี้ เช้าแหน่จักหน่อยเด้อพี่น้อง ภายในเช้าจุดยังมืดอยู่ <laughs> เพราะว่าก็สิได้ไปเฮ็ดการเฮ็ดงานนะครับพี่น้อง มารอบเช้าส่องเบิ่งนี่ล่ะ ไป ส่องเบิ่งกันพี่น้อง เนาะ หลังแรก เดี๋ยวยามก่อนเด้อพี่น้อง เดี๋ยวผมย่างกู้ทีหลังนะครับ โอ้ย หลังนี่แหมพี่น้อง เบิ่งดู โอ้ย เคลียร์เข้าออกหมด เคลียร์กลับหนีพร้อม กลับแฮงเก่าแฮงเคลียร์หนี <laughs> โอ้ย มันสิมีโตบ่เนาะบัดนี้เนาะ กลับเก่า สนิมกินแฮงบ่ดีดบัดนี้ หลังต่อมา โอ้ มีแต่มดกินพี่น้อง เดี๋ยวค่อยมากู้ ไป มีแต่มดกินพี่น้อง ต่อไปเรื่อยๆ พี่น้อง โอ้ เช้าก็เช้านี่เด้อพี่น้อง หลังนี้ โอ้ หลังนี้ มีแต่ฮอยเคลียร์แหละพี่น้อง หลังนี้ กับหายพี่น้อง หลังนี้ กับหายครับ กับหายพี่น้อง เช็คก่อน เช็คก่อน ดึงเชือกมันก่อน ได้ละเชือก โอ้ ตึงอยู่ครับ ตึงอยู่ โอ้ย มีอยู่ มีโต มีโตพี่น้อง พี่น้องครับ มาแล้ว มาแล้ว แต้มงามๆ สวยๆ เนี่ยเดี๋ยวปลดสายจะเข้า นี่ล่ะ อ้าว เป็นไงครับพี่น้อง บรรยากาศเช้าๆ ครับ ไหนครับ กับเก่าแต่คุณภาพเหมือนเดิม เห็นบ่ครับ บ่แม่นหลังติดมื้อคืนนี่บ่ครับพี่น้อง หลังนี่ แม่นเด้นี่ นี่ขีดตัวนี้ มื้อคืนนี่ก็ได้ตัวหนึ่งเด้ครับอยู่นี่ เออว่ะ คืนนี่ก็ได้มาตัวหนึ่งครับ กับหลังนี้ เอา งามคือเก่า ลุ้นหลังต่อไปพี่น้อง เดี๋ยว สอดใส่เหล็กนี่ไว้ก่อน นี่ ไป ลุ้นต่อครับ นี่หลังหนึ่ง หลังนี้ โอ้ หลังนี้บ่มีโตครับพี่น้อง เดี๋ยวผมย่างกู้ทีหลังเด้อพี่น้อง อ้าว บักหำ โอ้ย มันลอยกินข้าวกันจั่งใด หำครับพี่น้อง บักหำ ไอ้หำ ไอ้หำมาแล้วพี่น้อง โอ้ย ต่อไปยายมีแต่ไอ้หำอยู่พี่น้อง เข้าไปข้างในหั่น นี่ครับ ต่อไปยายมีแต่ไอ้หำอยู่นี่ เอา ถือว่าสองแต้มคือเก่า หลังนี้ดู โอ้ย เข้าจนหมดพี่น้อง แต่ว่ากลับก็ยังคือเก่า โอ้ย สมว่ากลับเก่าอีหลีเนาะพี่น้อง เก่าอีหลี เก่าจนบ่อยากดีดพี่น้อง โอ้ย เบิ่งหลังนี้ดู กลับแฮงเก่าแฮงบ่ดีดพี่น้อง <laughs> เข้าก็อยู่พี้ เปีย กลับเคลียร์มาเปีย ฮะ ได้ตัว เออ โอ้เสียดายพี่น้อง เคียงผมหนีเฉย ไปเมื่อกี้เนี่ย บ่าวแซมครับพี่น้องขับรถผ่าน ที่ว่าเพิ่นไป ได้ข้าวยิงหนูกับเฮาแหละครับ โอ้ไม่มีตัวครับ ไหน ยาวๆเลยล่ะพี่น้อง ฮะเบื้องหลังนี่ดู โอ้หลังนี้ยังเหมือนเดิมพี่น้อง เดี๋ยวค่อยมากู้ พู้นน่ะปลาหกครับ แต่ว่าเหลียวเบิ่งนี่ ผมย้านมีแต่ไอ้หำอยู่ครับนี่ หลังนี้ยังคือเก่าพี่น้อง หมวดมันเป็นจั่งใดเนาะหลังต่อมานี่เนาะ โอ้ยมันเป็นตามีแต้มอยู่บ่ล่ะพี่น้องมันมีแต่หลังคือเก่าแท้เนาะนี่ พี่น้อง โอ้ย เนาะ เบิ่งดูล่ะพี่น้อง เดี๋ยวผมว่าจั่งใดล่ะบัดนี้ โอ้ยเนาะพี่น้องเอ้ย เฮ็ดจั่งใดล่ะเราบัดนี้ หนีบดังจนขาดแล้วพี่น้องเฮ็ดจั่งใดล่ะบัดนี้ กองข้าวก็สะหมดละ โอ้ย เราปล่อยแล้วมันสิรอดบ่ล่ะพี่น้องอันหนีบดังปานนี้ โอ้ยเนาะ หนูซิ่งครับพี่น้อง โอ้ย เอา ใส่ไป โอ้ย ไปต่อครับพี่น้อง หนูซิ่งมากวนก่อนครับ หนูแย่ทันได้เข้ากลับเลย คือเก่า ไปโอ้ผ่านกับแมงละครั้งละบัดนี้ เดี๋ยวนะ หลังน้ำบีก่อนพี่น้อง ยังเหมือนเดิม ป่าคือหกอยู่ คือเป็นตามีหนูอยู่ แต่ว่าคือบ่มีหนูเข้ากับพี่น้อง หลังนี้ เหมือนเดิมพี่น้อง โอ้ย มีขี้มูกอยู่เด้อ ยามหนาวอันนี้ โอ้ย หลังนี้ เบิ่งเลยพี่น้อง เคลียร์หมดละ เห็นแน่ล่ะเหรอ ไป อันนี้ หมายเฮาอยู่นี่ ต้องใส่ไว้นี่ละ โอ้ย อีกแล้ว ไอ้หำ พี่น้อง ไอ้หำ ไอ้หำ มีฮอยมากัดบ่เหรอพี่น้อง นี่ครับ ไอ้หำ ใส่กลับไว้ ห้อยไว้ก่อน ซุมติด เดี๋ยวซุมบ่ติดเนี่ย ย่างเก็บทีหลังครับพี่น้อง ไป ต่อครับพี่น้อง เหมือนเดิม เสียงหยังพี่น้อง เสียงหยังวะ อยู่หลังนี่ล่ะ หยังล่ะพี่น้อง นั่น นั่น บ่ทันเห็น บ่ทันเห็น โอ้ย ไอ้หำ พี่น้อง เบิ่งดูหั่นน่ะ หนีบหำพร้อมบาดเนี่ย โอ้ย มึงจัง <laughs> โอ้ย ไอ้หำถืกหนีบหำ โอ้ย เอาจั่งใด๋ล่ะเพิ่นบาดนี้ เบิ่งพี่น้อง โอ้ย ไอ้หำถืกหนีบหำบัดนี้ โอ้ย จะคาวครับพี่น้อง จะคาว นี่พี่น้อง หลังจากจัดการไอ้หำแล้วครับ เหลือสองหลังครับ ลุ้นกัน หมุนป่าไปก่อน หลังนี้บ่มีโตครับ หลังนี้ บ่มีการกินพร้อม ไม่ หลังนี้ โอ้ย อีกแล้วพี่น้อง จักผมสิว่าจั่งใดเด้อบัดนี้เด้อ โอ้ย หนูใหญ่มากินข้าวมันแล้ว หนูน้อยมากวน ผมใส่ไว้นี้ นี่ครับ โอ้ย นี่แหละครับ มื้อเนี่ย โอ้ย หมดแล้วล่ะพี่น้อง เดี๋ยวผมขอเวลากู้กลับจักคราวครับ เดี๋ยวจะไปสรุปผลงานให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ขอเวลาจักคราวครับ สรุปผลงานครับพี่น้อง ทั้งค่ำทั้งเช้า มื้อคืนนั้นได้หนูสองตัวครับ ได้ตัวนี้กับตัวนี้ หนูคั่วกับหนูรุ่นตัวนี้ มื้อเช้าได้ตัวนี้ครับ บักแผง ถือว่างามอยู่ครับ กับไอ้หำ ไอ้หำ ไอ้หำ นี่หนูซิงครับ ตัวหนึ่งมันติดมาผมได้ปล่อยไปแล้ว นะครับ ผลงาน บ่าวอีสานหากินบ่หมานครับ หมานคือเก่าครับพี่น้อง จั่งใดก็ฝากกดติดตามกดไลค์ด้วยครับพี่น้อง เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้านะครับพี่น้อง ไป สวัสดีครับ